สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ CargoZ นะครับเซิร์ฟก็จะเป็นแนวแบบว่าเซตเป็นเลเวลนะครับสายฟาร์มสายอะไรนี่คือแบบว่าน่าจะถูกใจอยู่นะเซิร์ฟแนวนี้นะครับโอเคเรามาดูกันที่กิจกรรมแชร์ก่อนเลยนะนี่นะแชร์สามกลุ่มนะครับก็จะได้รับไปเลยนะครับ สามหมื่น จี ซี และ skill เต็มหนึ่งตัวนะแล้วก็ตัวละครความสามารถวิ่งไว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กล่องพร้อมยิงอีกสามร้อยกล่องนะครับผมก็จะมีทั้งกลทั้ง snipe พร้อมให้เล่นเลยนะครับผมโอเคแล้วก็เซิร์ฟเนี่ยมันจะมีของฟาร์มเป็นเลเวลนะครับอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกนะก็ดูตามภาพตามคลิปวิดีโอที่ผมเปิดอยู่เลยนะครับนี่นะมันก็จะมีเวลหนึ่งเวลนั่นเวลนี่นะครับคือเพื่อนๆก็สามารถฟาร์มได้เลยนะก็ รูปเนี้ยตารางของ drop เนี้ยเออมันอยู่ในกลุ่มนะครับก็เข้ากลุ่มไปแล้วก็กดไปที่เอ่อเช็คของฟาร์มนะครับมันจะมีเขียนอยู่นะในปักหมุดอ่ะก็คือจะเห็นเป็นตารางนี้ขึ้นมาเลยนะครับเขาก็จะบอกว่าฟาร์มบอสขาวเนี่ย drop อะไรบ้างบอสเหลืองเนี่ย drop อะไรบ้างบอสแดง drop อะไรบ้าง drop ยังไง drop กี่ชิ้นอะไรอย่างนี้นะอ่ะก็สามารถเลื่อนดูกันได้เลยนะครับแล้วก็เซิร์ฟเนี้ยมีโปรโมชั่นด้วยนะแต่ว่าผมหารูปโปรโมชั่นไม่เจอนะครับแล้วก็แอดมินไม่ได้ส่งมาด้วยนะครับโอเคเอาเป็นว่าพวกโปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นเซตเลเวลสูงๆนะครับเป็นประมาณว่าเลเวลสิบ up ขึ้นไปแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ CargoZ นะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย มาครับเพื่อนๆแล้วกูลงเวลห้าเลยไง
แล้วกูแตกสอง
มันโหดหรือเปล่าวะเวลห้าเนี่ย ไหนดูดิ ให้มันชัดเจนโอเค
โง่ไอ้เหี้ย
แต่กูแตกหมด
ดูจากทรงละกูว่าไม่ได้โหดเลย <laughs> อะไรมันไม่ตรงอ่ะ แต่ก็นั่นแหละอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับกูไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยกูมาแบบเรียวๆเลยเพราะว่าแอดมินมันแบบว่าโอนไวจ่ายไวแบบว่ากูไลฟ์อิดไงกูก็เลยแบบทำให้มันเรียวๆเลยละกัน
ไอ้เหี้ย เอ็ม เคโคตรแรง
มาครับ
ไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน กูจะกอบกู้เสรีภาพเว้ยเดี๋ยวกูมา
เอาเลยพี่
โอ้ย ตั้งนานไม่ยิงเนาะมาขึ้นบันไดติดขัดอย่าง
อยากเล่นโนแลว่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งไปกันนะ เพิ่งมากันเองจะไปนั้นไปนี่กันละ
สลานใต้ตึกเต็มสลานใต้ตึกเต็มขึ้นมาหมดแล้วสลาน
ไหน เราดูของเราบ้างเช็คหน่อย <laughs> เอาเสียงกูเป็นไรเนี่ย <laughs> ช่างมัน อะไรที่มันเกิดไปแล้วเราก็แก้ไขไม่ได้หรอกครับอย่างเช่นเสียงเมื่อกี้นะอืมปล่อยผ่านมันไปนะครับเฮียช่วงนี้กูมึนกูเอ๋อ
ใช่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 
แต่การยิงกูไม่เอ๋อไง เอา เอา นี่ไงกูบอกว่าการยิงกูไม่เอ๋อมึงเอา เอ็ม เค มาแจ๊ะแจ๊ะกูอย่างนี้ก็ตายดิ
มาใหม่แล้วเพื่อนเสียดีกว่าได้เว้ย
เฮียกูออนไฟนะ เนี่ยการเก็บของกูออนไฟใครเขายิงอะไรกันไว้เนี่ยกองมาหือมาเลยไม่เก็บกันวะ
ไอ้เหี้ยมันไปไหนมาเพื่อน
ไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เก็บอ่ะมึงมึงมึงเสียนะเพื่อน
อ่าไม่ทันแล้วมึงพูดถึงของกองนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราเราได้ดีกว่าเสียเว้ย
มึงเตรียมเสียมึงเตรียมเจ๊งกันแน่วัยรุ่นเอ้ย
ไม่ได้หมดแล้วเว้ย
ก็มึงไม่ดิสกันไง
อยู่กูก็แตกเหมือนมึงอะ
กูเก็บไปแล้วเนี่ยเก็บไปเยอะด้วยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย
เราแค่เล่นกันธรรมดาเพื่อนธรรมดาเราเอาคน
โอ้ โฮลี่ชิตหมาฟัก
อยากเล่นเซตธรรมดาเล่นเซตธรรมดาปะ
ช่วยกู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออไอ้มันมีโนแลป่ะเพื่อนเราไปเล่นโนแลดีกว่า
ไม่มีอ่ะไอ้เหี้ย
จะไปอย่างเดียวเลยเนาะใจคอวัยรุ่นสมัยเนี้ย
ใครยิงหลังกูวะ
ไป
กูเองอะ
โอ้เพื่อนกูตกใจเลย
ลองปืนกูลองปืนมันตรงเปล่า
บางทีบางทีถ้ากูโปรกูหักสวนได้เลยนะเพื่อน
โอ้
เฮ้ย เราเอาแต่เวล เขาเรียกว่าอะไรเอาแต่พวกเวลเวลสี่เวลห้าอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ เวลอะไรมันไม่ค่อยโหดแล้วก็ปล่อยปล่อยมันไปครับไอ้เหี้ยเก็บทุกอันเดี๋ยวเป็นบ้าเอา พูดปุ๊บแม่งมา timing ดูด้วยดิแบ่งของคัดของแยกของอยู่โหลวิ่งมาอย่างงี้ใจคอไม่ดีก็ต้องยิงทิ้ง
เอ๊ะอะไรอ่ะมีอ่างเปาด้วยเพื่อน
ลงมาดิ
อ่างเปาเอามาทำไมวะ
มา
เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรไหมมึงเห็นเซ็ตไหมมึงเห็นเซ็ตไหมเพื่อน
ฟาร์มแบบชิวๆแล้วกันคลิปนี้
เห็นแล้วพี่อ่ะ
อะไรวะ มา
เซ็ตไหมเพื่อนเราขึ้น
มา
โอ้ยมาเสียเวลาขออนุญาตเลย
ตึกเลยไปดีหนึ่ง ดีหนึ่งเพื่อนกำลังขึ้นตึกเลย
เออเออ
ข้างล่าง
เอาไปหนึ่งเม็ด
มันนี่เราของมาเก็บมาแล้วเหรอวะ
มันจะ
ส่วนไอ้นั่นมันขออนุญาต
มันรอบนี้
กูเตะ
ไม่ยุ่งกับมันนะครับปล่อยมันไปมันจะเล่นระยะกงระยะไกลขอ
ปืนอะไรอ่ะ กูใส่ปืนอะไรยิงอ่ะเพื่อน
เต็มที่อะไรโอ้โหไม่มีเลยตีกูไม่ได้ยิงมึงเลยเมื่อกี้อ่ะ
อนุญาตเนี่ยเล่นในตึกแค่นี้พอละ
อ่ะขึ้น
ใครจะยิงกันใครจะเถียงกันกูไปละกูเต็มตัวเลยเฮีย
ฉันกู
มึงไหวเพื่อน
ชิวเว้ยมันยิงกันไว้นะครับอืมส่วนหนึ่งอ่ะผมไม่ได้ทำอะไรสักเท่าไหร่แต่
หลังไหนวะเหี้ย
มา
ว่ายึดไปเก็บของก่อนให้มันแบบสติแตก
เข้ามา
มาครับเฮียชิวๆเว้ยทุกคน
เฮ้ย นี่เราต้องได้แล้วปะ
เออต้องได้แล้วป่ะต้องเอาหน่อยแล้วป่ะเนี่ยเออ
ออฟก๊อตออฟก๊อตแล้วเว้ย
อยู่ๆเข้าหลัง
ลูกซองที่อะไรอ่ะ
โอ้โห
กูเฉยอะลูกซองอะ
ต้องอะไรเพื่อน
กูละงงกับทรงของกูแล้วก็งงกับไอ้ทรงของไอ้โปรเทคข้างหน้ากูด้วยคือมันไม่ได้ยินเสียงหรอว่ากูยิงเนี่ยเนี่ยเอา
สองสี่สองสี่สองสี่
เออ
ทานเพื่อนดันไประวังร่วง
อุ้ย เอีย เอา เฮ้ย เออให้มันเฉียบให้มันคม
ก็
ให้มันคมให้มันเฉียบให้มันคมให้มันยิงแต่หัว
เราไม่ไหวว่ะเพื่อนเราไม่มีเซ็ตไง
หาคนเขาตีคนนึงครับ คนเดียว
คือเราต้องให้มันเฉียบให้มันคมนะครับ
อีกไหมถ้าเขา
โอ้ยสลัดกูไอ้เหี้ย
การเล่นอ่ะ
เจอไอ้สัตว์
อ่าฮะ อ่าฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูขอกูขอ
กูโดนอยู่คนเดียว
แม่งเอ้ยให้มันเฉียบให้มันคมเว้ย
เก็บของกูขอเก็บของบ้างมึงที่มึงเล่นลูกซองอ่ะกูขอบ้างดิ
หัวร้อนเลย
กูขอบ้างกูขอบ้างได้ไหมขอบ้างขอบ้าง
ทำไมมันไม่เข้าหัว
เฮ้ย
ทำไมล่วงสิคนแบบนั้น
เอา เอาหัวมามอบดิมายิงสะกิดอย่างนี้ได้ไง
หาคนเขาตีเพิ่มมา
เออสนใจกันแน่สนใจกันแน่ นี่อ่ะสนใจกันแน่บัก เอ็ม เค บัก เอ็ม เค เห็นเหยื่อยังทุกคนเห็นเหยื่อยังอ่าไม่เนียนนะไม่เนียนนะไปเรียนมาใหม่อ่ามีตั้งโล่เหมือนรู้ว่าตัวเองจะถึงคาด
เฮ้ยคือไปเก็บเพื่อนข้างบน
ถึงคาดแน่นอน ไม่มีทางละสายตาเอ้ย ไม่มีทางพ้นสายตาเราเออพูดอะไรนี่
เงาอ้ายบอ
เนี่ยแล้วมันชิลมากเนี่ยไอ้ลูกโลกเนี่ยขยันเล่นกันจังวะไม่มาเล่นในตึกอ่ะ
โอ้ยแอดมินมึงลอกกูอีกแล้วว่ะเฮ้ยช่วยกูด้วย
เฮีย
เพื่อนเราเครียดแล้วว่ะเพื่อนเราเครียดแล้วว่ะ
มาจัดเหลาแต่หัวเลย
กูเครียดแล้วเนี่ยไอ้เฮียกูเริ่มเครียดแล้วน่ะ
เออ
เครียดไหม
เฮีย
อย่างเงี้ย ล่อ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 ปืนกลให้คัมมิ่งหน่อย คัมมิ่งหน่อยเว้ยคัมมิ่งหน่อยเว้ยเฮีย
เน ไอ้เหี้ยแม่งแม่งโคตรคมอ่ะ
กูเหลาแต่หัวกูเหลาแต่หัว เฮ้ย ขอหัวทั้งคลิปจะได้ไหมวะเฮีย เป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่ากูก็มีตัวปนไปก่อนหน้านี้อยู่แล้ว แต่กูไม่สนใจกูไม่สนใจกูไม่สนใจ
ร้านเพื่อนฝากของด้วยเพื่อน
มาดิ เจมคง เอ็ม เค เจอซามูไรกูหน่อยไหมอ่ะฮะเอ้ยไม่ใช่สตาร์วอร์ดิ
เพื่อนเราเราว่าแนวนี้ไม่ค่อยบอกกับเราแบบเพื่อน
เขียวแป๊ดเลยอ่ะ
เราเป็นแนวเกาะเหล็กปะวะ
เอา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 ดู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 มันไม่สามัคคีไม่รวมพลังกันมันจะไปอย่างเดียว
อะไรวะ แนวนี้เราไม่ไหวเพื่อน
นั่นกูก็ไม่ไหว
เลยทุกคนฟังมันดิ
เราเราไม่ใช่สาย
ไอ้เหี้ย
เอาเอา
ฟาร์มแต่เราเราเกาะเหล็กอย่างเดียวเลย
เอา เออฟาร์มหน่อยได้ไหมล่ะฟาร์มหน่อยได้ไหมล่ะเออ
กูอยากเล่นกอนเหล็ก
ว่าเลยเนาะเข้ามาปุ๊บ
ฟาร์มผีไม่ไหวก็ฟาร์มคนแบบกูเนี่ย
มีแต่เกาะเหล็กอะกูโดนยิงไม่
หาคนเข้าตี
เนี่ย
ตัววะ
เพิ่มครับคนเดียวคนเดียวคนเข้าตีเพิ่มคนเดียว
แป๊บเดียวเนี่ยเต็มตัวเนี่ย
ยังไม่ได้ปาล์ม
ไม่ยากถ้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่
เลยสัตว์
ตั้งใจ
เอาแล้วตี้ไป
เป็นไรครับ
เอา
ลุมเนครับ
เออมาลุมดิเนี่ย
ขอคนเดียวขอคนเดียวขอคนเดียวเท่านั้นขอคนเดียว
รวมแก๊งเนี่ยตั้งแก๊งมาลุมกันมาทีละคนแบบนี้ไม่ไหวหรอก
เข้าตีแค่คนเดียวเท่านั้น
เข้าใจป่ะ ถ้ามาทีละคนแบบนั้นไม่ไหวหรอกคือลึดว่าว่าเอาลึดตายแน่ๆอ่ะอืม
เพื่อนดึกเลยเพื่อนอย่าอย่าอย่า
เทเพื่อนเทเพื่อน
อย่าตาม ตามนะ
เข้าใจป่ะ
ไอบีวันอ่ะบีวันอิ่มไหมล่ะบีวันอ่ะ
ช่วยกันแบบว่ามีความแบบทีมเวิร์กกันหน่อยนะฮะ มาครับทุกคนคือผมไม่ได้แตกนะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนเลยนะคือเด็กอะมันเรียกร้องให้เอาเวลสามมาเล่นนะครับผมก็แบบ
อ่า เจ็ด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 
เลขเจ็ดเหรอ
ว่าจัดตามคำขอมันนะฮะเพราะว่าเรา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
รอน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 
ก็อิ่มเวลห้าเวลสี่ไม่รู้จะอิ่มยังไงแล้วอ่ะ
เฮียแอดมินนี่หว่า
มาเฮีย
เจ็ด
ก็เอาเวลสามชิวๆเนี่ยมาดิ
มานี่คือช่วยยิงถอยมาถอยมา
คือมันมันมันร้องเลยนะครับมันบอกว่าไม่ไหวก็จัดไปก็เปลี่ยนให้ตามคำขออันไหนที่ทำไหวก็จะทำแต่ถ้ากูโดนเหลี่ยมกูก็แค่แบบว่าเซ็งๆนิดนึงนะครับ
แรง
เปิดมาโคละไอ้สัตว์นะ
อืม เออเปิดเลยทำอะไรทำลุยเออ
เซิร์ฟมันไม่ต้องใช้งู
เอา
เอ้า ใครพูดกับมึงอ่ะไอ้ควาย
เอา
อยู่ฝั่งนี้
เออใส่กันไปดิ ทีมเวิร์กไม่มีเอาชนะกูไม่ได้หรอก
มันจะค้างได้คือ
เฮ้ยขอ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 อนุญาตนะเว้ยเฮีย
อ๋อเฮียแม่งทีมเวิร์กจัดทีมนี่ไง แล้วมึงมึงมีคนเดียวไหมล่ะฮะเฮียเอามีดโอ้โห ไม่เอามีดเวลสี่มาเฮียโคตรเหลี่ยม แล้วให้เล่นเวลสามทำไมเนี่ยเฮียเหลี่ยมหนาเต๋อเลยเด็กเซิร์ฟนี่ โอ้แย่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 หลาย
เด็กหมดแต่ว่าเพื่อน
ปวดเหี้ยอะไรกูพูดที่แอดมินมาขาดมาส่วนกูเม็ดเดียวลูกเอ้ากล่องหาย
โอ้ประเทศชาติโอ้ my god ให้ตายสิฉันอุตส่าห์เวลสามเล่นพวกแกพวกแกเหลี่ยมฉันอย่างนี้
เฮ้ยมึงไปตึกไหนตึกนั้นไม่มีคนนะ
เฮ้ยเฮียเซตอะไรอ่ะ
มีตึกแก่
เว้ยเหอะ โอ้เซตแบบหนาเตอะแบบห่อหุ้มร่างกายขนาดนั้น เฮียเซตเฮียอะไรเนี่ย
พูดเลยอ่ะปั๊บ
เว้ย ไอ้เฮียเจอแต่คนเหลี่ยมๆว่ะโอ้
เรื่องสี่
ดูดิผมทำตามอะไร request ใครไม่ได้เลยอะทุกคนรู้ยังอ่ะเวลาไปเล่นเซิร์ฟไหนเหลี่ยมหนาเหลี่ยมเตอะมากอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันเล่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
จริงจริง
ว้าว
คือมันเล่นเสร็จโอ้โห กูไปเลยเซตเวลสิบสอง
ไอ้เหี้ยมันเล่นเวลสิบสองเลยเหรอ
โอ้ ใครอ่ะมันคือใครอ่ะ
นั่นน่ะสิบสองอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
แอดเล่น มีแอด
อ๋อแอดมินเหรอ
มันทำ
ขอบวกกับพี่เนได้ไหมล่ะฮัลโหล
มันทำคลิปว่าเปล่า
ใช่ไอ้เหี้ย
อ่าได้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 แอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้ของไม่ต้องห่วง
ได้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 
ปีมึงเราเก็บของฟรีมึงเราเก็บของฟรีเนี่ยฉากบู
ห้องหนึ่งน่ะห้องหนึ่งน่ะไอ้เหี้ย
อ่าได้ดิแอดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงได้รู้เลยของใครอ่ะ ไอ้นี่อยู่ดีไม่ว่าดีเป็นแอดมินได้
ห้องขวาสุด
ไม่เป็นไร
สุดเลย
ไม่เป็นไร แป๊บนึง แป๊บนึงเลย
เก้าเอ็กเอ็กที่แล้วนะกูติดโล่มาฟันกูนะไอ้สัส
แป๊บนึง
อ่า
เหี้ย
ฟันฟันคนติดโล่ไอ้เหี้ย
ฝั่งนี้มีคน
อย่ามาฟังคนติดหีนะกูไม่เกี่ยว
อะอะไรวะน่ะ
เอายิงทิ้งเฉย
ไอ้เหี้ยกูติดโล่มาฟัน
ขอยิงเล่นอีกสักนิดนึงเดี๋ยวมึงโดนกูแน่แอดมินเดี๋ยวมึงได้รู้เลยว่าใครเก็บของใครอ่ะนี่ไง คือเหลี่ยมทั้งแอดทั้งเด็กในเซิร์ฟกูจัดหนักแน่
พ่อมึงเหอะ
กูบอกแค่นี้แหละ
แกส้นตีนมึงยุ่งกู
กูบอกแค่นี้เลยเด็กในเซิร์ฟก็เหลี่ยมเอามีด Star Wars มาฟันกู
เรียบร้อยแอดมินมันหลอยยิงหมดอ่ะทุกตัวเลยอ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวมึงได้รู้
ใครบอกจะของ
เฮียกูสั่งว่าเล่นไม่ว่าชิวๆของกูขอให้กูเปลี่ยนเวลสามกูเปลี่ยนมึงเอามีด Star Wars มาฟันกูเสร็จกูต้องมาเจอแอดมินเอาเวลสิบสองมาไล่ยิงกู
กูแม่งจะเก็บของไปให้พวกมึงเล่นไง
มาได้แต่ดูจากทรงแล้วเวลสิบสองไม่ถึกไม่เห็นมันลงมาสักที
ไม่พอเพื่อน
มึงก็เห็นอยู่ว่ากูตายตรงนั้นอ่ะ
ไม่กูไม่รู้ว่ามึงตายอย่าง
เป็นแบบกล้าๆกลัวๆแสดงว่ามันไม่ถึกมาก
เราไม่ไหว
เราก็ต้องระวังตัวถูกไหม
ตอน
นี่เขาเรียกเล่นแบบใช้สมองครับอืม นี่
เล่นอย่างนี้
คือแบบว่าเราก็ต้องวิเคราะห์กันหน่อยก่อนจะลงอันนี้ผมก็พูดให้คนดูฟังว่า
เฮ้ยใครเกิด
ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไอเซตเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะดูดูมันเล่นดูมันเล่น
ก่อนลีดีกว่าวะ
มาดิ
แม่ง
ไอ้เหี้ยเวลสิบสองอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้ไง อย่าทำกูนะอย่าทำกูนะไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
ไปมึงขึ้นไปสัตว์มึงขึ้นไป
ประมาณโคตรเยอะ
ว่างครับใครชวนตี้ได้บ้าง
คือตอนเนี้ยไม่มีใครละเด็กๆต้องหวังพึ่งผมละอืม แต่ว่ามันแอดมินคือมันมันกูบอกเลยนะมันเดี๋ยวมึงได้รู้อะแค่นั้นแหละจริงๆว่าใครเก็บของใครอืมจริงๆเลยจากใจเลยมา
เหี้ยอะไรอะเซตธรรมดา
ใครเก็บของใครเดี๋ยวมึงได้รู้
เดี๋ยวแตกเลย
อยู่ดีไม่ว่าดีมึงไม่ไปดูแลเซิร์ฟหรอ มาเฮียเด็กในเซิร์ฟก็มั่วเวลสิบสองอะไรเวลสิบนี่กว่าปืนแบบมันลงแล้วผมเล่นเป็นหัวตัวพัน
เออ
เดี๋ยวผมเอามีดมาได้ผมจะเหลี่ยมแอดมินเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้
นี่ไงยิงอัดหลังด้วย
โนแลนกู
เขาเขาก็เคยฆ่ามึงแล้วกูเห็นชื่อมึงตายห่าอยู่
เออกูเห็นแล้วแต่มันยิงกูเม็ดเดียวไงตัวเม็ดเดียว
ดูมันเอาพันมานะ
บอกเลยเดี๋ยวมึงได้รู้ ก็กูเอามาตบแอดมินไงฮัลโหลเป็นอะไรไอ้เหี้ยติ๊กเซิร์ฟนี้ก็มึนนะเนี่ยแอดมินก็มึนนะเนี่ยอะไรเป็นอะไรโวยวายอะไรกันนี่เหี้ยกูเล่นเซตเวลสามเวลห้าก็ไม่เห็นมีใครยิงตาย
มึงก็บอกว่าที่เลขไร
เจ้าไม่มีของนี่
มึงมึงมึงรวมตี
เออกันแท้
เออกูรวม
เดี๋ยวกูยิงแล้วกูไม่แบ่งด้วย
ตอนนั้นเพื่อนไอ้สัตว์กูลั่น
ได้ดิ คือเมาจัดอะ
ไอ้เหี้ยปืน
เมามากอะ
แตกเนี่ยไม่ใช่
เมาไม่พอเหลี่ยมอีกกับพวกมึงอะ
เออตึกนี้ตึกนี้ตึกกูเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนโดดเพื่อนโดดดิ
เออเออมันจะยิง
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพวกมึงอะ
เรียมีชื่อตึกนะตึกบ้านฟาร์ม
ขออนุญาตใจร้ายใจดำเลยละกัน ย่อมมาเลื่อนเลยแอดมงแอดมินอ่ะเร็ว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  วายเคลียร์ด่วนเคลียร์ด่วนกับพวกแอดมินหน่อยมาเร็วเซตใหญ่เนี่ยกูเคลียร์ด่วนแน่กูบอกเลยมันน่าจะไม่ถึงจากการวิเคราะห์เลาะเลาะเลาะ
จาก เอ ดับเบิลยู เจอ เอ ดับเบิลยู
ของกูแล้ว
สามให้กู
จะไหวไหมเนาะ
เมาเมาเนี่ยฝั่งนี้เมา
กูจะไหวไหมเนาะ
เพื่อนเพื่อนกดหน่อย
เพื่อนอาการเป็นไงวะเพื่อนเมื่อกี้
กำลังไปเอา
เฮ้ย
กดเอาพันเลย
กูบอกเลยนะ เอ็ม เค
แล้วมึงจะมาเอากูกันทำไมวะ
โอ้โหมึงดูผ่านมาสองตัวนะ
ไม่สามร้อยไม่สนแล้วกูเอาเต็มพันละตอนนี้
เนี่ยทำไมมีแต่คนเพ่งเล็งกูวะเด็กในเซิร์ฟแม่งเว้ยกูบอกเลยกูใจดำแน่ว่าตอนแรกกูจะพูดเล่นๆกูทำจริงละ พูดจริงคิดจริงละ
กูเห็นแต่ว่าสองไอ้สัส
ยังไม่มีใครอยู่ข้างกูเลย
หาแล้ว
ไอ้นี่
หมามึงก็ไปแบ่งๆกันแล้วกัน
กูมาเอาพันกูมาเอาพันกูมาเอาพัน
เออได้ได้ได้เดี๋ยวมึงได้รู้ไอ้สัตว์มา เอาพัน
เฮ้ย
เลือกข้างผิดก็ชีวิตเปลี่ยนมึงเห็นแอดมินมันมีสองคนมันมีสองโตมันไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นฝั่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
เออมันเป็นฝั่งชนะแหละไอ้เหี้ยกูต้องเล่นดีๆละ
ไม่ไหวว่ะ
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิเออกดมันกดมัน
ใครว่า
นี่ไงเลือดสิบแตก
เนี่ยเนี่ย
ดิ เจอกูมากไม่ใช่หรอ
ไปไปไป
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยวมึงได้รู้ว่าอาวุธลับที่กูซ่อนไว้อะอาวุธลับที่กูซ่อนไว้อะนี่ไงเห็นกูเล่น นี่ไงไอ้เหี้ยมาดิ และกูได้หมดเหี้ยเด็กไม่ต้องเก็บครับ กูบอกว่าไม่ต้องเก็บกูบอกว่าไม่ต้องเก็บขอญาติใจไม้ใจกระดำระกำยำเอ้ยพูดที่อะไรเนี่ยลนไปหมดละ มาดิเหี้ยแอดต้อพันมาชนแล้วล่ะ พันหนึ่งแล้วก็ดำหนึ่งนะพันพันสองไม่น่าไหวว่ะแต่ก็แล้วแต่แอดอะไอ้เหี้ยกูไหวชิวนะบอกเลย อยากทำอะไรทำไอ้เหี้ยกูขอดิสก่อนแป๊บนึง
ท้อแล้วเปล่าเพื่อน
เฮ้ย
กูว่าประมาณนึงนั่นแหละกูเหนื่อยกูท้ออ่ะ
กูเหนื่อยกูท้อก่อนอีกกูจะดิสยังไงเนี่ย
กูเป็นแต่แบบเกาะ
เก็บ
นักปืนโกนสีอ่ะ
มึงเก็บสาม
กูต้องมาเจอแบบที่อะไรที่รู้ว่ายิงกูอ่ะ
เก็บสามได้อยู่
นั่นดิ
ปักปักแตก
เพื่อนขอขอขอตัวชิ้นดิ
กูมาแบบก่อนเหล็กอ่ะแต่แม่งยิงเอาปืนอะไรยิงกูไม่รู้อ่ะ
ขอตัวชิ้นดิตัว ไปไป
ไม่ได้ตายเลยพี่อ่ะ
มันมีไหมวะ ขอ สวยสวยจัดไอ้เหี้ย
ไหนไว้พวกฟันแตกกันแล้วเหรอ
ยังไม่อยากถึงนู้น
สวยจัดมา อันนี้คือมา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 แอดแอดแอด
ทำไมกูไม่มีตัวละครนะหรือว่าต้องแชร์กลุ่ม
แค่กลุ่มปะสามกลุ่มไหมสามกลุ่มไหม
ใช่ใช่ผม
เอาเซตที่อะไรมาก็ได้พันเหมือนกันหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เลยกูดูแล้วมันไม่ได้ถึงมากมาย
เจ็ดที่อะไรยิงวะ
แอดบอก
จากที่มันยิงกูจากที่กูยิงมันมา
เขาไอ้ ตามมาได้คิวเต็มปะยังไม่ได้เลย
เหี้ยไม่มีไม่ไม่มีคำว่าเสียละอันนี้
ใหญ่
ได้ skill
ต้องไป
ใหญ่
เต็มแต่มันไม่ได้ตัว
ฟาร์มอีก
E ไงมันไม่ได้ตัว E
ไม่
ใหญ่
ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่กู
ใหญ่ใหญ่
มา
ก็ไม่ได้
เอา เอาเซตอะไรมาก็ได้เหี้ย
ปืนเหี้ยอะไรไปเลยเลย
ไม่เคยขออะไรอยู่ละมาดิ
ตึกนู้นไงตึกมึงอ่ะ
ทำอะไรทำอยากทำอะไรทำเหี้ย
ถึงไหนจะกลัวใช่
อยากทำอะไรอยากทำอะไรอยากทำอะไร
ไปเขามาก
เออมึงอยากขึ้นไปมึงอยากขึ้นไปนะมึงอยากขึ้นไปนะ
ไม่ไม่กูกูไปเก็บปืนด้วย
ไอ้พวกมึงอ่ะทำยี่ละกันกูไปด้วยรับกูไปด้วย
ไปด้วยมึงใส่ตัวเวลอะไรวะนี่นี่
อยากทำอะไรทำอยากทำอะไร
เอ้ยข้างล่าง
นี่ตัวเวลสาม
ทำ
ไอ้เฮ้ยโหลเฮ้ย
เนี่ยเวลสามเวลสาม
ข้างล่างหน้าประตูมีหนึ่งคน
ขออนุญาตแบบใจมาใจร้ายใจร้ายใจร้ายใจดำใจร้ายใจดำใจร้ายใจ เล่นไม่รอเพื่อนเหรอ
ไอ้เหี้ยน้ำวิ่งก็จะหมดไอ้เหี้ยท้อว่ะ
เฮ้ยเด็กไอสัตว์ไอเหี้ยแม่งยิงแต่กูเลยนะ
เฮ้ยเขาบอกกันอยู่นะขึ้นไปเสือกนี่เฮีย
ไปดิไปดิไปดิ
ตายไปยังมันตายไปยัง
ขึ้นไปเสือกนี่
ใจอะไรใจร้ายใจร้ายใจร้าย
ไปเสือกที่
ใจร้ายใจร้าย
คนจะบอกอ่ะ
ตายอีกทีดิวะแอด
ไปดิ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 เอาไว้เอาไว้แข็งไก่
เออ
ตายตายตาย
เว้ยแข็งไก่ลุมเว้ย
แตกแตกแตกเก็บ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 
แต่เว้ยแต่เว้ย
หวยเอ้ย
เก็บเล่นก่อนเก็บเล่นก่อน
หวย เก็บเล่นเนาะเก็บเล่นเนาะขออนุญาตใจร้ายเลย
ตาย
ไปเก็บได้มากอ่ะ
ขออนุญาตใจร้าย
ไม่ได้เหี้ยเลยเลยสัตว์
ขออนุญาตใจร้าย
มันเก็บพุทธา
ใช่ใช่
กูบอกเลยกูใจร้ายใจดำด้วยกูบอกแค่นี้แหละ
เมื่อกี้ได้มีคนเก็บมีดฟันอ่ะโดนได้แน่นอน
ตายยังตายยัง
ตายกันที่ตายหมด
ตายดิตายดิ
กูไม่ให้ก
ตายหมดแล้วกับูพี่เรา
พวกเราอะตายหมดอะดิเราเหี้ยอะไรอะ
ไม่ให้กูบอกเลย
ใช่ มันน่ะไม่ตายเราอะตายไอ้เหี้ย
มันน่ะไม่ตายเราอะตายเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเก็บให้หมดเลยเมื่อกี้กูเก็บ
ในจิ๊กเท่านั้นแหละ
จิกเดียวเท่านั้นแหละกูโดนจิกเดียวเท่านั้นแหละ
ให้หมดแล้วแต่ว่ากูไม่รอดกูโดนจึกจึกจึกก่อน
บอกเลย
ไม่เพื่อนกูไปไปไหนฮัลโหล
เฮ้ยมันมาแล้ววิ่ง
นี่ไง
อะไรวะใครยิงวะ
กูยิงไม่เลี้ยงทั้งแอดทั้งทั้งแอดทั้งเด็กเหลี่ยมหนาเตอะ
ฮัลโหลพี่
เฮ้ยมึงไปช่วยกูอาการเอาสามร้อย
โหลพี่เซ็ตใหญ่หน่อย
แอดมินคุย
ก็ดี
นี่ไงนี่ไงเออ
เฮ้ย พี่ โหล
ขอดูสถานการณ์
โดนฉมวกกูทิ่ม
ที่ไหนวะไอ้สัตว์
แอดมินกูบอกเลยมึงมาคนเดียวแบบเมื่อกี้มึงไม่รอดเหี้ยมึงมาสองมึงจะไม่รอดเลยด้วยมั้งเหี้ย
แม่ง สัตว์เอ้ยปางว่าปลาอย่างยากเหมือนเอาเส้นมาทิ้งอ่ะจริง
อืม
เออ
จริง
ไม่ตามสเต็ปกูนะเราลงเกาะเหล็ก
แบบปลาว่าปลายากจัด
ได้ได้ได้
เกาะเหล็กอย่างเดียวเพื่อนเกาะเหล็กอย่างเดียว
เนี่ยบอสก็หายากยาก
มึงเอามาจากปืนกลน่ะปืนกลเรื่องสองอ่ะมึงเอามา
ไอ้เหี้ยรถก็
ก่อนเลย
ไม่ต้องรอให้เจอ
ไม่มี
มึงเอาเอ็ม
เซตใหญ่ๆเงี้ยไม่ถึงจะทีมเวิร์กตอนแบบเสียเวลห้ากลัวเวลห้าเวลอะไรลงไม่เห็นทีม
เคมากันสามคนนะแค่นั้นแหละมึงรูดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็แตกแล้วไอ้เอ็มเคอะ
นี่
เวิร์กเลยวะ
พูดง่าย
ฟันทีละสามตัวแตกละ
เนี่ยทุกคนสังเกตดูดิ
ง่าย
แต่เราแต่มันตายก่อนไงเราเยอะไอ้เหี้ยเราเยอะ
พอมันเห็นเซตใหญ่ปุ๊บมันถึงมันถึงแบบต้องใหญ่
มันฟัน
ไง
มากๆอ่ะ
ชุดเดียวหายเลยอ่ะ
มันถึงจะทีมเวิร์กกันอ่ะ
นั่นไงมันฟัน <laughs> มันฟันจุดเดียว
กูโดนแล้วไหนวะเฮ้ยฮัล
เออ
ถ้า
โหล
มันฟัน
มึงทีมเวิร์ก
เฮ้ย
จิกเดียวจบเลยนะ
ตั้งแต่แรกนะมึงอาจจะได้เซตเวลห้าหรือไม่เซตกูอาจจะระเบิดไปแล้วด้วยซ้ำ
อย่าว่าเอ็มเคเลยปืนปกติกูยังไม่มีเลยกูฟาร์มอ่ะ
เก็บเก็บไปดิเก็บไปดิยิงทำไมเก็บไปดิ
เก็บของเก็บของ
ชั้นหนึ่งขึ้นไปแล้วชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งขึ้นไปแล้วชั้นหนึ่ง
เฮีย นี่ลงศพไปหลังน้ำตาให้พวกมึงอ่ะเนี่ย
ไม่เหรอโอเค
เนี่ย
ปืนไหนอ่ะปืนปืนไหนอ่ะ
นะฮะ อย่าเล่นมีดดิพี่เอ้ยไอ้เหี้ยคนทำพิษใครวะโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ย
เออ เออ
เนพี่เนพี่เนปะ
เจริญ
นี่
พี่เนี่ยโอ้ถ้าแนวนี้
เนเนประตู
เจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เขาเล่นชิวเลยดิ
ล่าไอ้อะ
เชื่อนกูปะวะ
ที่ตีเด็กอ่ะ
ถ้าแนว ถ้าแนวนี้เขาเล่นชิวเลยนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เนพี่เนอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งอย่า
ชิวอยู่แล้วครับน้อง
ชิวอยู่แล้ว
มาช่วยยิงข้างบน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาเวลสามมาให้
นี้ข้างบน
อยู่ไหน
อ่ะมึงดูแอดเซิร์ฟมันเหลี่ยมอ่ะกูสาวเวลสามมาเล่นกับพวกมึงอ่ะที่มึงอ้อนวอนกูอ่ะ
ไปดิไปดิไปดิ ข้างบนข้างบนน่ะไปดิไปดิไปยิงยิงเขาก่อนดิอย่าไปยิงพวกกู
กูยิงกูยิงอยู่เมื่อกี้
นี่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 อยู่กับกูน่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ กูใส่สามก่อนกูใส่ก่อนสามก่อน
นี่อยู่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 นี่
กูใส่เครื่องสามก่อนไอ้เหี้ย
เออทำอะไรทำรวมพลังกันเผื่อได้อ่ะกูเริ่มใจองใจอ่อนละ
อย่ายิงกูดิมึงก็ยิงเขาสิเออไอ้พวกเหี้ย
แม่งกูยืนเก็บของอยู่ดีไอ้เหี้ยมาแจ๊ะกูไอ้สัส
ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าข้างหน้าชั้นสอง
จะรูดกงจะรูดกูเอาเลยเพราะว่ากูไม่ขาดทุนอยู่แล้วเนี่ยแอดมินแอดมินยิงยังไม่ค่อยจะโดนโดนเลยอยากเล่นอยากเล่นเซต
โดดได้โดดเลย ถ้าไม่ไหวอ่ะ
ดูว่า
ใหญ่เหรอ
เขาบวกกันเขาบวกกันเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยสามร้อยแต้มหนึ่งสามร้อยแต้ม
แตกแตก
ไก่
หนึ่งสามร้อยแต้ม
อดีอดีอดี
อันแตกอันแตก
อดีอดีสัตว์หัวสองมาฟักไอ้เหี้ยกูบอกละ
สามร้อยแต้มหนึ่งสามร้อยแต้มหนึ่ง
สวยไปสวยไปใครได้ปืนวะ
มันไม่ไหวกับกูหรอก
ไม่รู้อ่ะเหี้ยยังไปก็ไม่ถึง
มึงเอาปืนสวดดิวะมึงเอาปืนสวดดิ
ไปไหนวะ
แกงไก่เราลงสดไหนเว้ย
ยิงดิยิงดิ
นี่ไง
เดี๋ยวเจอแก๊งไก่สะพานฟ้าไอ้เหี้ย
แกงไก่แกงไก่สะพานฟ้าสะพานสะพานอะไรไม่รู้
ใครมีมีตี้มันก็ตีไปหมดเลย
สะพานอะไรไม่รู้เอาของกูมาก่อนจ้าเอามาจ้านี่นะ
ไข่ไม่ชอบสไนหลอยหลังว่าเป็นเหี้ยอะไรชอบเสยตูดอ่ะ
เนี่ยมันตัววิ่งไวจังวะ
ก็ตัวแชร์
แล้วตัววิ่งไวจังวะ
ตัวเขาตัวผ่านมั้ง
นี่ตัววิ่งโคตรไวอ่ะไอ้เจ้าตัวกูไม่อื่นจากกระเต่า
ขนาด
จริงจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนทำคลิปไม่ขึ้นมาแล้วน่ะ
คือแบบว่า
แม่งวิ่งแป๊บเดียวถึงหลังกูละ
เออขึ้นเถอะ
อันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งหนีตั้งนานยังไม่ตาย
มันก็เกือบจะสำเร็จแล้ว
ไปเก็บของเพื่อนไปเก็บของเร็ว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 
คือเราเราก็ไม่ใช่แบบว่า พอพูดว่าใจดีปุ๊บแล้วเราจะให้มัน
สามร้อยห้าเรา
เป๋าอยู่ไหนก่อนเป๋า
ง่ายๆก็มันก็ไม่ได้
ไม่ครับ
เจอแล้ว
ทุกคน
มีมาสั่งอยู่
มึงกดซื้อสิเป่าไอ้
เพราะว่ามันไม่ซิ่งอ่ะมันซิ่งอ่ะครับตอนแรกบอก
ทำไมเราวุ่นวายกันจังวะ
เท่ากันตายไปนานแล้วไอ้เหี้ยตอนกูเล่น
นั่นดิ
ไอตีเรามันออฟก็อตนะเว้ยใครไม่มีของอะไรขึ้นมาเอา
เซตแม่ง กูก็ลงมา
เอาตอนที่อะไร
ดิโก
ไปกูไปเอาเดี๋ยวไปเอาเว้ย
คือมันเหลี่ยมเอาง่ายๆ
ไม่คน
เอากูสองตัวช่วยกู
คือมันเหลี่ยมแค่นี้เลย
ภาพจัง
ก่อนเฮ้ย
ผมไม่อยากอธิบาย
เฮ้ยแต่ออฟก็อตเว้ย
ขึ้นมาแล้ว
เลยให้มัน
เขาเสกธรรมดา
ขึ้นมาแล้วเฮียในกลางในกลาง
มากมายขออนุญาต
ยิงตาย
ขึ้นมาแล้ว
ใจร้าย
โอ้โหเหี้ยสามร้อยพ่อมึงเหรอเหี้ยมันมาแล้วไปแล้ว
ใจร้ายบวก ใจดำ
เขาบอกต่อป่ะ
นี่อ่ะไอ้นี่ก็ไอ้นี่ไม่เลิกไม่ล้มเลิกความพยายามนะ
บอกกลางเลยเด้อ
ไม่ต่อดิแอด
แอดมินเนี่ยมือ
ไอ้เว็บ
แม่งวิ่ง
ตัวตั้งตัว
สี่เว็บสี่เว็บ
ไล่แทงอยู่อ่ะ
ตีเลย
สี่เว็บสี่ยิงมัน
ไอ้เหี้ย
มาดิ
ยิงมันยิงมัน
วัยรุ่นเซตใหญ่อยากจะเป็น
แอดตรงไหน
นี่กูกูกำลังเขียนเซตเลยอ่ะ
มากๆแอดมินอยากจะเป็นเซตใหญ่มากๆ
เว็บสี่จะตายเว็บสี่
เออกูเห็นมึงถ่าย
ตายหนึ่งตายหนึ่งใครมาลอย
เฮ้ยเอาเยอะ
เฮ้ยในกลางสามร้อย
หลังกูวะ
เยอะเยอะโอ้
บวกกันสามตัวเว้ย
ย
อะไรบวกกัน
ไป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 
บวกไอ้เหมือนลุมมั้ง
ไป มึงไหวเข้า
เหมือนลุมอะไรกูเนี่ยลุมมันกูเนี่ยลุมมันกูเนี่ยลุมมัน
แตกแตกแตก
แต่จริงไอ้เหี้ยตีกลัวล่วงอ่ะ
กูได้แค่นี้เพื่อนสลันเพื่อนกูทำได้แค่นี้เพื่อน
<laughs> แล้วกูได้ครบกูบอกละ
บอกแล้วตีพวกมึงอะต้องให้พวกกูช่วยเว้ย
เฮีย
แล้วแม่งเดี๋ยวพูดแอคในดิสนะไอ้เหี้ยโอ้เซิร์ฟโคตรนัวเนียแต่กูยิงไก่
เนี่ยเป็นแอดมินดีๆไม่ชอบไอ้สัตว์ เซ็ตเท่าไหร่เนี่ย ถ้าขายได้เป็นตังเนี่ยโอ้โห
เอาสามร้อยแตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไอ้เฮียกี่เซตเนี่ย
เออแตกหมดเลย แล้วอย่ายิงกูดิยิงกูไหมอ่ะ
มึงจะมาเสิร์ฟกูไหมกิฟไอ้กิฟจะมาเสิร์ฟกูก่อนไหม
โอ้โห ให้ตายเหอะนี่มันปั๊มเซตใหญ่ชัด
แอลพันก่อน
มึงออกตี้มา
นี่คือการปั๊มเซตใหญ่ขั้นสุดยอด
มึงออกตี้มาลุมมันดิ
มึงออกตี้รวมตี้กันก่อนดิ
มึง มึงเอาออกตี้มากูมีสองคน
ไอ้เฮียมึงไม่เอาเวลสิบเอ็ดมามึงมึงมึงวนเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้แน่ๆแอด
กูมีหกคนมีหกคน
ไม่หก
ร่างกายไม่แข็งแรงเลยการ
มีหกคนนี่เนี่ย
เฮ้ยกูมีสองมึงต้องเห็นใจ
จับปืนไม่มั่นคง
มึงออก
คนที่
ไอ้ไอ้
ดิมึงออก
น้อยกว่าดิ
ไอ้ไอ้ต้องหก
ดิมึงออกดิ
การแทงฉมวกมึงอีก
กูอยู่กันเนี่ยตั้งแต่ยิงพวกมึงอะมาให้
กูนอนให้มึงเมื่อกี้มึงยังแทงไม่ค่อยจะโดนเลย
อย่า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 
ไม่พวกมึงสองคนออกมาพวกมึงสองคนออกมา
มึงยิงมันก่อนที่มันยิงเราไม่ใช่ตีกู
อย่ายิงกูอย่ายิงก้
โอ ตู้กูเต็มไปด้วยเซตเซตเวล
อย่ายิงกูไอ้เหี้ยลุมเอาสามร้อย
หาเลย
สิบขึ้น
ก่อนดิไปดิ
ตามห้องหาเลยตามห้อง
แน่ๆกูบอกเลย
หาอะไรกัน
ถ้ามึงยังไม่เอา
หาอะไรอ่ะ
มีคนมีคนนอนยิง
เวลสิบเอ็ดมา
นี่ที่ห้องนี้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 
เผื่อเวลสิบเอ็ดก็กูได้อีกอ่ะกูดูทรงแล้วแอดมินไม่แข็งแรงเลย
มึงยิงกูไหมเพื่อน
นี่เก็บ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 
อนุญาตให้เด็ก อนุญาตให้เด็กเหลี่ยมเนี่ยเด็กเหลี่ยมกับแอดเหลี่ยมเนี่ยรวมกันได้เลยนะคือตอนเนี้ยไหวชิวกูเสียเซตมันก็ไม่ได้อะไรมากมายอยู่แล้ว
ขึ้นไปดิตัวสามร้อยแจ๊อ่ะเออ
ขอมามันเลยละกันขอมามันเลยละกัน
หลัง
กูออกตีกัน
เด็กมันมันเห็นเด็กมันแบบว่าเนี่ยน่ะน่ะมันเริ่มเริ่มเริ่มทีมเวิร์กแล้วกูก็แบบชื่นใจเลยเฮีย
อร่อย
ทีมเวิร์ก
พันไม่ใช่เหรอพัน
มึงเอามันก่อนดิพันไหนเฮีย
มึงอย่าไป
เออเออเออ
ไหนที่พวกนั้นมา
เดี๋ยวก่อน
ก่อนดิมึงจะ
พูดว่าพันนี่หว่าเฮียกูก็เบอร์จัด
พวกกูหาพ่อมึงอ่ะ
จริง
ไอ้มีนพันลงเหรอหรือว่าอะไร
สองคนกูอยู่ทลันเนี่ย
เออพวกมึงออก
ตีมาดิมึงออก
ตีมาออกตีมา
ทลันเอาไงเพื่อน
เออที่ไปไปไปออกตี พวกมึงอะสองตัวต้องออกมาหาพวกกู
เอาพวกมึงไม่เห็นใจ
ระวังตัวไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ
มึงก็ต้องเห็นใจพวกเราดิ
อย่ายิงอย่ายิง
เฮ้ยมึงยิงคนเก็บของฟรีดิเฮ้ย
เอ้าอันนี้ใครอ่ะใช้คนละ
เฮ้ย
คนละตี้เนี่ยคนละตี้คนละตี้คนละตี้
ไอ้ของกูเขาก็ ไอ้เหี้ยตายทีละตัวตายทีละตัว
ของหมดแข็งแล้วว่ะไอ้เหี้ยมีแต่ของก่อนเหล็กอ่ะ
เหมือนกันนะกูก็ก่อเหล็กเหมือนมึงอ่ะ
แอดมินต้องจ่ายกิจกรรมเว้ยคนที่มาอยู่ในคลิปกูเนี่ยแอดมินต้องแจกเขาเลยเพราะว่า
ตายอย่าง
เพราะว่ากูโดนพัน
ตายอย่างยากตายอย่าง
เพราะว่าเขามาเล่นเนี่ยเขามาเล่นแบบว่าเขาไม่รู้ไงว่าจะเจอเซตอย่างนี้ กูก็ไม่รู้เหมือนกันแอดมินเหลี่ยมเตอร์คนในเซิร์ฟก็เหลี่ยมเตอร์เหมือนกันแต่ว่าก็ต้องแจกเขาไปด้วยแจกอะไรเล็กๆน้อยๆให้เด็กมันอย่างเงี้ยเด็กมันก็มาร่วมเด็กที่อยู่ในคลิปเนี่ยแนะนำให้แจกนะแอด
เร็ว
เร็วไม่มี
มึงจำไว้นะมึงได้มึงได้มึงได้พี่เลอ่ะมึงได้เซตพันสองเซตอ่ะในตัว
ไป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 
ไม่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 กูมีตู้กูมีตู้กูมีตู้ในในในหาสุยหามั่วอีกละ
เขาตาย
กูยัดตู้ไปแล้ว
เออแล้วแต่
ครับ
อะไรก็ได้ว่า
กูของพี่
กูของพี่
ยาย
ไม่มึงบอกมึงบอกหยุดพี่เลดิฆ่าให้
ขอปืน
ถ้ากูยิงเขาตายมึงเก็บเซตได้เลยเนี่ย
เออเออมันต้องมีความหวังเนี่ยไอ้คนเรามันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีความหวังอ่ะเออเออ
โอ้มึงอยู่ไหนอ่ะ
สองสอง
เอออะไรอยากเห็นความสามัคคีของแอดมินเหลี่ยมกับเด็กเหลี่ยม
เจอที่อะไรพวกกูเจออยู่
มาดิเฮียแล้วกูบ้าดีเดือดมาดิพงพันกูไม่สนใจ
อย่ายิงอย่ายิงพวกเขาปล่อยเขาบวกกันอย่ายิงดิ
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะพันแตกไอ้ควายอ่าดูดอะไรกันดูดอะไรกันดูดอะไรกัน
เอาไปคนดีคนดีคน
เอาดิมึงยิงพี่เนก่อนดิอย่ามึงเก็บของมึงเก็บของไหมอ่ะ
ยิงยิงอะไรครับ
หัวไอ้เหี้ย
มันยังสามัคคีกันไม่พอไงเรา สามัคคีมันไม่พอ
หมด
ไม่ได้
ฟังกูสองทีเท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
เหลี่ยมเตอร์ไงมึงเหลี่ยมเตอร์ไงกลัวเวลสามมาเล่นอ่ะเหลี่ยมทั้งคนทั้งแอดมินอ่ะไอ้ที่ดาบสตาร์วอลอ่ะกูจำไม่ลืมยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้
ไม่ไม่มึงกูไม่ได้ไอ้โหไม่เหี้ยกูไม่ได้กระโดดตามมึงนะกูโดนยิง ไอ้สัตว์
จะได้แล้วเพื่อน
กูโดนยิง
เห็นถึงความพยายามแอดมินแจกเด็กด้วยนะอันนี้ผมย้ำเลยนะแจกเด็กไว้ด้วยนะเนี่ยพวกเซต
โหจะเต็มหลอดแล้วเพื่อน
กูแบบ
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เลือดกูหายไปแล้วอะตอนนั้นเลือดกูหายไปแล้วอะ
ไม่ใช่แจกเวลสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือแบบว่าดูคลิปผมเนี่ย
จะเต็มหลอดแล้วเพื่อนนิดเดียวเองอะเพื่อน
หรือว่าเด็กที่ดูคลิปผมก็ได้นะที่อยู่ใน
สุดท้ายหมดแล้วผมหมดแล้วพี่เน
กูเป็นสุดท้ายแล้วไอ้เหี้ยแอดไม่ต้องทดของแล้วแหละไอ้สัส
เซิร์ฟเนี่ย เออรู้แล้วแป๊บนึงเนี่ยมันลงอีกแล้วเนี่ยมันลงอีกแล้วมันไม่ได้มีความ มึงลงมาทำไมวะแอดมินมึงอืม
กูไม่มีอะไรเล่น
มันอยากจะฆ่ากูให้ได้มากๆเนี่ยไอ้สองหน่อเนี่ยมา
สามอยู่ตรงนี้นะ เว
เหี้ย
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีเราเก็บของฟาร์มมาเล่นเว้ยเชื่อกู
ถ้าเซตละสองร้อยหรือร้อยหนึ่งนี่กูได้
สามเวสามมาเก็บเวสามด้วยกันชั้นสอง
มันกูกี่
กำขี้เดียวกำตด
ไอ้เฮียนะกำที่สดๆกูกำกูยอมกำสดดีกว่าว่ะ
เออ
เออ จริง
อ่ะแล้วกูได้ตดไหมมึงได้ตดไหม
อย่าติดตลกอย่าติดตลก
นี่จะแตกนี่จะแตกไอ้นี่
อย่าติดตลกอย่าติดตลกกูมีกูก็มีเหมือนกันนี่เหี้ย
อ่ะกูถามแค่นี้มึงได้ตดไหมตอนนั้นมึงได้ตด
ไอ้นี่จะแต่อัน
มาดิ
มึงไม่ได้เฮียเลยเลย
นี้อยู่ไหนยังไม่รู้เลย
ไอ้เหี้ย
คือแบบ มันไม่ไหวอ่ะแอดมินอ่ะร่างกายไม่แข็งแรงอ่ะ
นี่อยู่ไหนยังไม่รู้เลยเนี่ย
เออกูไม่อยากยุ่งด้วยซ้ำอ่ะจริงๆ
เนี่ยอยู่นี่ไงโดนกูปาดไป
นี่เพชร
ตอนเนี้ย
ดิใครอ่ะเหี้ยชุลมุนจัดเติบกูก็อยากพูดเด็กก็
เพชรเพชรมาเอาเวลสามเนี่ยตรงเนี้ย ในคนนี้เนี่ย
ไหนวะ
อยากพูด
กูขาดแค่ตัวกูขาดแค่ตัวเฮ้ยปืนอ่ะกูขาดตัวเอา
กูอยากได้ปืนอะ กูอยากได้ปืน
เขาหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้ตัวหาย
เก็บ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 
เมื่อกี้ผมพูดถึงไหนละ
แค่นี้บอกเพื่อนกูเก็บ
อย่า
ใคร
เลย
ลืมแจกอย่าลืมแจกนะครับแอดมินแจกเด็กไปนะพวกเว
ใครใครไม่มีเวลสามบอกนะ
พี่เนหายไอ้เหี้ย
ลสี่เวลอะไรอย่างเงี้ยแจกให้เด็กเล่นเล่นไป
เมาเมาเอ้ยใครไม่มีเวลสามเมา
นั่นแหละเขายอมแล้วไอ้เหี้ยเขายอมแล้วเขาไม่กล้าเล่นเราแล้วตอนนี้ไอ้เขา
ก็ได้นะครับแจกเนี่ยเด็ก
ไม่อยู่อยู่บนสุดอยู่บนสุดอยู่บนสุด
ยังอยู่เขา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 ยังอยู่
บอกบอกแค่ว่ากูหมด
เฮ้ยต้องให้พี่เนมาชาร์จดิพี่เนมาชาร์จดิ
มันอยู่นี่น่ะขึ้นไป
นะชาร์จ
อะไรไอ้นี่เป็นใครเนี่ยอะ
ชาร์จเหี้ยอะไรอ่ะ
ชาร์จอะไรน้องมันโอ้โหพี่
เขาเขาโดดมาตายน่ะ
ไอ้เหี้ยมีใคร
พี่เล่นไงมันไม่ตายหรอกน้องพี่ไม่ใช่
ร้อยสัตว์
มีคนแปลเป็นศพ
แอดมินไอ้เหี้ย
ถ้าเราขึ้นไปทีละตัวเราก็ตายดิวะ
ความมีความหวังอะไรกันขนาดนั้นตู้
เราให้เขามาชาร์จดิวะ
เราไล่ยิงตัวข้างล่างดีกว่าไอ้
เต็มว่ะ
ใครใครยิง
เหี้ยกู
ใครยิงเราวะ
เราไล่ยิงคนในตี้เฮ้ยอะไรน่ะ
หลังหลังหลังประตูหลังประตูหลังประตู
ใครใครใครที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟเนี้ยอยู่อ่ะแล้วก็แบบว่า อย่าเพิ่งพูดอยู่
วะ แม่ง
เอ้ายิงกันเองเอ้า
กูยิงกันเองทำเหี้ยอะไรล่ะ
แล้วก็แบบดูคลิปพี่อะไรอย่างเงี้ยบอยบอกแอดมินเขาด้วยนะเผื่อเขาไม่ได้ดูคลิป
ไอ้นู่นนู่นมันอยู่นู่น
นี่นี่ตรงนี้
พี่เออไปบอกว่าพี่เนบอกว่าให้แจกของหน่อยแอดเนี่ยมันมันมันก็ลงของ
กูเลยเชื่อไล่ยิงกันเองอีก
เอามากูเอ็มเคสองบอกไปเอามา
ที่มันฟาร์มมาเห็นมันบ่นไงก็แบบเออเอาหน่อยแอดแจกหน่อยอะไร
มามาดับดับดับ
กู drop แล้วกู drop แล้วในห้องในห้อง
เด็กมันจะได้มีกำลังใจกันเห็นมัน
เออเก็บกัน
ไอ้เหี้ยถ้ากูตายนี่กูระเบิดเลยนะไอ้
บ่นเรื่องของฟาร์ม
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
แต่เด็กแม่งเหลี่ยมจริงกูบอกเลยไม่งั้นมึงพวกมึงมีเวลสิบมีมีอะไรกันแล้วไอ้เหี้ย
มึงบอกดีนะกูเจอคนน่ะ มึงบอกเพื่อนมา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูบอกเลย
ใครไม่มีเมาขอที่กูนี่
คือมันเหลี่ยมหนาเตอะ ยังจำไม่เคยลืมเลือนไอ้ดาบสตาร์วอร์
ใครเจอก็บอกบอกเพื่อนมาหนีไม่ใช่โดนยิงอยู่แล้วไม่บอกใครเลย
ไอ้เคโดนยิงตายจะบอกไงอ่ะ
เออ
ไม่ก็มึงบอกดิว่าอยู่นี่
ไอ้สัตว์มึงเข้าใจอารมณ์แบบโดนยิงอยู่แล้วตายปะแล้วพูดยังไง
เออ
กูเข้าใจอ่ะกูโดนที่ตลอด
จะพูดยังไงวะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องมึงก็เข้าใจเวลามึงโดนเม็ดเดียวเว้ยกูจะบอกยังไง
เออ
ไอ้เหี้ยเม็ดเดียวปักเดียวปุ๊บ
เออเออ
กูสดไอ้พูดไม่ได้
เออ
ปักปุ๊บไหมดับปั๊บอะ
อธิบายไปให้เข้าใจ
ขึ้นก่อนกูเลย
เฮีย
กูสละให้
แล้วกูไปตามนั้นนะทุกคนใครที่ดูมาผมพอแล้วผมพอแล้วไม่
พี่เขาไปแล้วป่ะเนี่ย เขาไปแล้วป่ะเนี่ย
ยังอยู่วะยังอยู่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 
งั้นเดี๋ยวแอดมินไม่เลิกบ้าเดี๋ยวมันมันเอามาอะไรขนาดนี้เป็นโอ้
ไอ้เจ๊ ดูหัวกู
ไม่รู้กี่พันกี่หมื่นนั่นอะเจอกันใหม่
ทั้งมัน
ไปละ